ฟิสิกส์ไม่ยากฟิสิกส์สนุกรีบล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 ุกมาเรียนฟิสิกส์กัน มาเรียนฟิสิกส์กันนะครับ น้องๆสงสัยไหมครับว่ารอบตัวของเรามีคลื่นหรือไม่ และมีคลื่นอะไรบ้าง และคลื่นเป็นแบบไหน เรามาเปิดข้อสงสัยกันเลยนะครับ คลื่นเกิดจากการที่อนุภาคของตัวกลางถูกรบกวน แล้วก็มีการสั่นเกิดขึ้น เช่น การที่เราดีดกีตาร์สายกีตาร์ก็จะมีการสั่น ก็จะมีคลื่นเกิดขึ้น หรือการที่เราสะบัดเชือก ก็จะมีคลื่นเกิดขึ้นในเส้นเชือกเหมือนกัน หรือการที่เราโยนก้อนหินลงไปในน้ำก็จะเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับ น้องๆสงสัยไหมครับว่าคลื่นมีกี่ประเภท และเขาใช้เกณฑ์อะไรในการแบ่งคลื่นแต่ละประเภท เราไปดูกันเลยครับ ถ้าเราใช้เกณฑ์เรื่องของการสั่นของอนุภาคของตัวกลางมาแบ่งคลื่นนะครับ เราจะแบ่งคลื่นออกได้เป็นสองชนิดด้วยกัน คือ หนึ่ง คลื่นตามขวาง transverse wave และ สอง คลื่นตามยาว longitudinal wave นะครับ ซึ่งคลื่นทั้งสองอย่างนี้มีความแตกต่างกัน จะต่างกันอย่างไรนั้นเราไปดูเลยนะครับ คลื่นตามขวางลักษณะการสั่นของอนุภาคของตัวกลาง จะมีทิศตั้งฉากกับทิศการเคลื่อนที่ของคลื่นนะครับ คลื่นประเภทนี้ได้แก่คลื่นผิวน้ำ คลื่นในเส้นเชือก คลื่นประเภทที่สองคือคลื่นตามยาว ลักษณะอนุภาคของตัวกลางเคลื่อนที่ไปในแนวเดียวกับทิศการเคลื่อนที่ของคลื่นนะครับ เช่น คลื่นเสียง น้องๆครับ ถ้าเราแบ่งประเภทของคลื่นตามการอาศัยตัวกลางของคลื่นนะครับ เราก็จะสามารถแบ่งคลื่นออกเป็นสองประเภทเช่นกัน หนึ่ง คลื่นกล Mechanical Wave สอง คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า Electromagnetic Wave นะครับ ซึ่งคลื่นสองตัวนี้ต่างกันอย่างไร เราไปดูกันเลยนะครับ หนึ่ง คลื่นกล เป็นคลื่นที่ต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ เช่น คลื่นผิวน้ำ ต้องอาศัยตัวกลางคือน้ำในการเคลื่อนที่ คลื่นในเส้นเชือก ต้องอาศัยเส้นเชือกในการเคลื่อนที่ สอง คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นชนิดนี้จะไม่อาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่เลยนะครับ เช่น คลื่นจากแสงอาทิตย์ ถ้าเราใช้เกณฑ์ความต่อเนื่องของคลื่นมาแบ่ง เราก็จะแบ่งคลื่นออกเป็นสองชนิดด้วยกันนะครับ คือ หนึ่ง คลื่นดล Pulse Wave สอง คลื่นต่อเนื่อง Continuous Wave ซึ่งสองคลื่นนี้ต่างกันอย่างไร เราไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับ หนึ่ง คลื่นดล จำนวนคลื่นที่เกิดจากคลื่นดลจะเกิดเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ลูกเท่านั้น แล้วก็จะหายไปเลยนะครับ เช่นเราเอานิ้วแตะน้ำหนึ่งครั้ง ก็จะเกิดเป็นคลื่นดล โดยมีลูกคลื่น หนึ่งถึงสอง ลูกแล้วก็จะหายไปนะครับ สอง คลื่นต่อเนื่อง คลื่นที่เกิดจาก แหล่งกำเนิดโดยจะมีความต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ เช่นเราเอานิ้วแตะน้ำเป็นจังหวะอย่างสม่ำเสมอ ก็จะเกิดจำนวนคลื่นต่อเนื่องไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ น้องๆครับ จากที่น้องๆได้ดูคลิปในเรื่องของชนิดของคลื่นมาแล้ว น้องๆลองเอาความรู้ที่ได้ฟังมาหรือได้ดูมา ลองทำแบบฝึกหัดต่อไปนี้นะครับ ว่าน้องๆจะสามารถทำถูกหรือไม่ เราพร้อมแล้ว น้องๆไปดูแบบฝึกหัดกันเลยนะครับ แบบฝึกหัดที่หนึ่ง ให้น้องๆนำคำตอบทางซ้ายมือไปเติมในช่องว่างทางขวามือได้เลยนะครับ โดยหนึ่งข้อสามารถที่จะตอบได้มากกว่าหนึ่งคำตอบนะครับ พร้อมแล้วไปลงมือทำกันเลย น้องๆทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราไปดูคำตอบกันเลยนะครับ ว่าเราจะถูกกี่ข้อไปเลยครับ น้องๆครับ เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากได้เรียนแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้หรือมีความสนุกสนานกับการเรียนฟิสิกส์ของเรา อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe และกดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ